วูนน์ปูนตัวอะไรเนาะเออใช่ใช่ใช่เปนตัวอะไรอ่ะเอ้ยอย่ากเข้าไปเลยนะฉินว่ามันไม่อ็นเตเลยโอ้มันอันมันมันจะมันจะไม่อันมันไม่หันมาอะไรอยเด็กมันเด็กพี่ชมไหนไม่เหม็นมีอะไรเลยเนี่ยเห็แม้ยังอย่าไปเจ็บมันจีบปะเนี่ยนเาวโอ้เจ็บโอ้ยเจ็บดักวะพี่ร่มเออฉินเจ็บนะพี่ชมมันคืออะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคนช่วยฉันด้วยอเอ้ยมันตัวอะไรอ่ะเราวิ่งไหมวิ่งแต่ข้างหลังแต่ข้างหลังมันมันตันแล้วนะเออแต่มันหลับแล้ว่เราต้องค่อยค่อย่อ,ยยองสินะเราต้องเหยียบหัวมันแล้วก็เดินลง่นไปโอเคมีแชรขอเริ่มก่อนนะอุย้ยสะดุดเว้ยไม่เนอะ ไม่นะ่าขอพอดพี่เกียวพี่เกียวเ,เราจะอยู่กันไหมเราจะทำยังไงเราจะสู้ไหมไม่อันสู้ไม่ได้กระโดดดีกว่าโอ๊ยเจ็บโดนต่อยอ่ะเื้อเอ้อมันจะเปไงดีอ่ะทีนี้ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าเราต้องใช้วิชว,วิชาสลายตัวไม่เยอะ ว่าไปตรงนู้นเอ้าไปแล้วเหรอโอเคั้นไปแล้วนะบ๋ยวันต่อมาทำไมหมวกของเธอหายล่ะเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ระวังนะมันอาจจะมีผีก็ได้นะไม่เอาเลยฉันกลัวอย่าพูดเรื่องนี้ระวังนะเดี๋ยวต้องหากู้ภัยเดี๋ยวนี้เลยเราต้องไปเราต้องไปทำงานศพให้พี่ส้มและพี่เขาพอด้วยโอเค เราไปงานศพกันไหมแด็กเขายังไม่จัดเลยนะก็ยังหาสพพี่ส้มยังไม่เจอกับพี่ข้าวโพดยังไม่เจอเลยโอเคทางั้นเราต้องโทรหากู้ภัยแล้วนะโอเคอ่านี่ไงได้โทรศัพท์ฝักทงแล้วมันจริงๆริงมันเอาไว้ซ่อนนะโรอกู้ภัยอ๋อกู้ภัยน้ำอยู่หรือเปล่าเนี่ยเออกู้ภัยน้ำาอยู่หรือเปล่าอยู่บนบกอยู่บนบกอะไรนะอะไรนะ ไพไม่ได้ยินลุงกนี่ไม่ได้ยิน,ยนอะไรนะฉันว่าตัวหาคนอื่นเถอะอย่าตัวหากูไปคนนี้เลยโอเคกู้ไปเอาล่ะคนอื่นว่าไงค,คนอื่นคนอื่นว่าไงโอ้โหเอา,า,เอาไปเพิ่ช่วยพาไปหาช่วยพาไปหา,าเก็บศพพี่ย้อมหน่อยกับพี่กระเพื่อนหน่อยได้ไหมโอ้ยชอวยชยงั้นไปเลย,เลยกูไปมาเลย กตมืขวาสามจอแถวนี้วะไม่รู้อะเออข้างหลังอ่ะข้างหลังข้างหลังมีคนสอสาชาออุ้ยไหนวะอุ้ยลองห้องเอ้ยอย่ามาล้อเล่นอย่ามาเล่นไปหาศพไปโอเคไปรพี่อยาเป็นจะไปเยอเมนไป วันต่อมาวิธีการเอาไม่ซอมบี้ไม่รู้ว่าเราเป็นคนโลยทำงี้ไรล่ะตืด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 แพงเฮ้ยไม่ยช่ซอมบี้ยไหนีเร็วโอ้โหซอมบี้ซอมบี้มาวันน้านี่ไม่ได้เรื่องเลยเราต้องใช้ปืนกันไม่ใช่เหรอ ไอ้ปืนฉันอยู่ไหนแล้วนะอ๋อฉันได้ปืนมาแล้วนี่เอ้ยปืนหลุดมือยิงมันเลยนีแน่นีแน่นีแน่นม่นมันไม่ตายอย่างนี้กันดีกว่าอา้าวมันสลบไปแล้วอ่าอ่อ่ามันคือปืนยาสลบยังไงนะเอาล่ะทีนี้ก็ได้เวลาจัดงานซุปเลยสินะ <c oughs> モテタンドのパイ。マイおブちンちちンチンおめねこにかっぴの